ละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันเจอยักษ์ตอนตีสาม ไปรับชมกันเลย หอกฟิวหอกฟิวเอ๊ะ วันนี้นี่ ที่เรา วันนี้วันเสาร์แล้วนี่นา วันนี้เราจะไปเล่น สนามเด็กเล่นกับพี่โจเซฟกัน พี่โจเซฟมานี่ ไปที่สนามเด็กเล่นกันไหม ไปไปไป ขออนุญาตนะทุกคนวันนี้เราเป็นน้ำมูก เชือบ โอเค เดี๋ยวเราจะเสกจักรยาน จักรยานชึบ ไป ว้าว เอ๊ะ น้องเป็นไรไหม เอ๊ะ น้องขับรถไม่ดูตามาตาเรือเลย เอา แล้วพี่อ่ะ เอา พี่ถูกซัดมาอยู่ฝั่งนี้ พี่มาเนี่ยยืนตรงนี้ จักรยานของหนู ขึ้น มา เมื่อกี้ โดนไม่ดูตามาตาเรือโดน รถเฉี่ยว <laughs> โอเค จอด พี่ลงมา โอ้ย ขออนุญาตเสียงรถนะ พอดีบ้านเรามีรถ เยอะ ชึบ ว้าว สนุกจังเลยอ่ะ เวลาผ่านไป เอ๊ะ ตีสองสามสิบแล้วเหรอเนี่ย ใช่ใช่ เราว่าเรารีบไปกินข้าวกันเถอะ โอเค จักรยาน ลืมจักรยาน โอเคน้อง ไป ขึ้นจักรยาน พี่ระวังรถเมื่อกี้หนูโดนรถเฉี่ยวไปแล้ว เออ โอเค โอเค ทางนี้ มีเงินอยู่สองพันห้าร้อย น้องน้องอยู่ไหนเนี่ย น้องรีบไป เอ้ยหนูปั่นไม่ทันเนี่ย โอ้ย เออเอ้าจะปั่นเรือไปทำไมเนี่ย นี่ไงถึงแล้ว มานี่เลย เดี๋ยวพี่เลี้ยง เดี๋ยวพี่เลี้ยงเลย มาน้องนั่ง อาของน้องพันหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงอันนี้น้อง ขนมโมจิอร่อยไหม อร่อยค่ะพี่ โมจิหลายสีเลย พี่กินสเต็ก อืม เอ๊ะ หมดแล้วเหรอเนี่ย เอาพันหนึ่ง สิบหกนาฬิกาแล้ว โอ้โห นาน น้องมาเร็ว โอ้ยน้อง ไปกันได้แล้วแหละ มันตอนเย็นแล้ว โอ้โห ตอน ตอน ตอนเย็น เย็น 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 วันนี้แม่เราไม่อยู่บ้าน อุ้ยเดี๋ยว ลงจักรยาน โอ้ยน้องลงมาได้แล้ว อ่า โอเคน้อง ในเมื่อนี้เย็นแล้วแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกัน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วไวชิบหาย ยังไม่ทันได้อาบน้ำ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วโห มันจะรีบไปแค่ไหนเทียว อ่า สบาย พี่เปลี่ยนชุดก่อน ออกไปซื้อของที่เซเว่นนี้ยังไม่มีอะไรกินเลย โอ้ย หนูก็ด้วยแฮะ ต้องออกไปซื้อของที่เซเว่นหนูต้อง เออเสร็จแล้ว ชึบ ชึบ โอเค พี่เอาเงินแม่ได้เลย โอเค เงินแม่หนู ชิส นี่ไง หมื่นหนึ่ง ไปออกไปซื้อกัน โอ้โห มืด โอ้โห มืดมากๆเลยอะจะดีไหมเนี่ย ว่าแต่อะไรยืนอยู่ตรงนั้นวะน่ะ ฉันเห็นอะไรลางๆอะเข้าไปดูไหม เอ้ย อะไรอะ เอ้ย เอ้ย น้องมันคือตัวอะไรอะทำไมสูงจัง จะ จะบอกว่าเป็ดก็ไม่ใช่ จะบอกว่าคนก็ไม่แคร์ แต่น้องได้ยิน พี่ได้ยินเขาหรือว่า แถวๆนี้มียักษ์น้องจับมือ แถวๆนี้มียักษ์ด้วย หรือว่าคนนี้จะเป็นยักษ์อ้ายักษ์น้องอ้ารอหนูด้วยน้องรีบเข้าบ้านเร็ว ยักษ์อ้ายักษ์เจอยักษ์เข้าแล้วสิ โอ้โห ตีสามพอดีเลย ยักษ์มันมาตอนตีสามเฮ้ย น้องปิดไฟ ปิดไฟ โอเค ปิดม่านน้องปิดม่าน เอากระเป๋าวางตรงนี้ก่อน ปิด น้องแอบดูแอบดูโอเค อ๋อ มนุษย์ฉันอยากกินมนุษย์ ฉันอยากกินมนุษย์ มนุษย์อยู่ไหน มนุษย์ มนุษย์เฮ้ยมันยืนอยู่หน้าม่านเราอะ เธอดูดิ เฮ้ย ตัวสูงจังเลยอะ ดูดิ ตัวสูงมากอย่างกับปอลอเอตอแน่ แต่มันไม่ใช่นี่มันจะผอมกว่านี้นะถ้าปอลอเอตอเนี่ย อันนี้ยักษ์แน่นอนเอ้ยน้อง ปิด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  ฉันกินมนุษย์ฉันอยากจะกินมนุษย์ มนุษย์อยู่ไหน มนุษย์อยู่ไหน ฉันอยากกินมนุษย์ น้องพี่ได้ยินเสียงอะไรหลังจากหลังบ้านเหรอ พี่อย่าไปดู ไม่ไปเลยเดี๋ยวพี่จะไปคนเดียว ไม่พี่หนูไปด้วย โอเค น้องมันน่ากลัวนะ น้องจะไปจริงๆเหรอ ใช่พี่ ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ไปกันเลย เฮ้ย ไปก็ได้นะเฮ้ย หรือเอ้ย น้องนั่นตัว นั่น เจอมนุษย์แล้ว น้อง น้องอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพี่ไปปิดม่านเอง ปิด ปิด โอ้ย มันได้ยินแล้วเข้าแล้วสิ มันเป็นยักษ์ที่โหดเหี้ยมมาก สามห้าหกและสามห้าเจ็ด ไปน้อง เข้านอน เข้านอน เข้านอนน้อง อ้าวไม่นอนล่ะ น้อง เข้านอนนะได้ น้องพี่บอกให้นอนไม่ได้ เอ๊ะ หน่อยแน่พวกแก อย่าให้ฉันเจอนะ ฉันจะฆ่าแก ตุบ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  ฝากไว้ก่อนเถอะ อ้า ตุบ กระจุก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  เอ้ย เอ๊ะยักษ์มันไปหรือยังอะน้อง ไปดูสิโอเค เอ๊ะ เอ๊ะ หายไปแล้ว ไม่มีแล้วนี่นา น้องเราปลอดภัยแล้ว น้องเราปลอดภัยแล้วโอ้ย อุปสรรคไม่ว่าจะอุปสรรคไหนเราจะอยู่ด้วยกัน ยักษ์มันไปแล้วสินะ โอ้ยโล่งอก ถ้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเราด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบายบาย บ๊ายบาย